ได้ด้วยลูกตา นะเห็นแล้วรู้สึกชื่นใจมีอารมณ์เหมือนพระประธานโบสถ์อะ เราเข้าไปที่โบสถ์ไหนเรารู้สึกว่ามีความรู้สึกสบายใจอย่างพระพุทธชินราชอย่างเงี้ย เราเห็นก็รู้สึกมีความสุขใช่ไหมอย่างสมเด็จองค์ปฐมเนี่ยนะปาง เนี่ยอย่างสมเด็จองค์ปฐมนะวิหารร้อยเมตรนะนะวัดท่าสุงเนี่ย ก็เป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า นะเป็นการรักษากำลังใจนะให้มนุษย์เราไม่ตกอบายภูมิโดยอัตโนมัติแล้วถามว่าไม่ตกอบายภูมิคืออะไร ถ้ามีความศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแค่มีความศรัทธาอย่างเดียวนะ อย่างอากุณลีเทพบุตรเนี่ยตายก็ไปก็ก็ยังไม่ลงนรกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างน้อยเคยสร้างพระพุทธรูปไว้ในอดีตชาติพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมเลยต้องแผ่ฉับพลันทรังสีเพื่อโปรด ทั้งที่ไม่เคยสร้างบุญในในในยุคองค์สมณโคดมนะ แต่ท่านบอกว่าเคยสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ไว้อย่างไรก็ต้องโปรดนะโปรดให้ถึง อ้าวเข้ามานะครับนะ สวัสดีครับคุณนานะเข้ามาแล้วเหรอนะรักนะหมาน้อย นะเข้ามาแล้วก็ถามได้เลยนะครับขอบคุณครับสำหรับหนึ่งดอกกุหลาบนะจัดมานะถามได้เลยหนูนา วันนี้ซื้อหวยจะถูกไหมคืนนี้ มีโอกาสถูกนะเจ้าไพ่สิบเหรียญขึ้น มีโอกาสถูกนะสวัสดีครับ นะ มีเวลาก็ให้สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเอาไว้อย่าไปย้อนแย้งนะ เรื่องกฎนะการสร้างพระพุทธรูป นะลงนรกกันมาเยอะแล้ว นะโทษแห่งการปรามาสพระรัตนตรัยนี่ อ่าเป็นเปรตนะครับเปรตหัวหมู นะตัวเป็นหัวเป็นหมู ตัวเป็นเปรตนะ กินไม่อิ่มแม้แต่วันเดียวนี่เรื่องจริงครับนอกจากไม่อิ่มแล้วต้องกินน้ำมูกน้ำเลือดน้ำเลือดน้ำหนองนะ โดนกาจิกมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยนะถามว่าเพราะอะไรเพราะเป็นบาปบาปอกุศลกรรมนะในการปรามาสพระนะหรือว่าทำให้หมู่สงฆ์หรือให้ให้หมู่คนแตกกันหนูนา หนูจะซื้อหวยเก้าห้า ไม่ดีครับไม่ได้ครับหวยเก้าห้ามีแต่เสียสิ่งที่คิดจะสำเร็จไหมจัดของขวัญมาก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะดูให้นะชื่ออะไรก็บอกผมด้วยนะถ้าไม่บอกชื่อผมผมไม่รู้จะตอบยังไงแต่หนูนาไม่ถูกนะเก้าห้าไม่ถูกไพ่ดาบเต็มเลย นะ นะจัดมาครับนะของขวัญจัดมานะ อ่ะเข้ามาครับขอบคุณครับสำหรับอีกหนึ่งดอกกุหลาบจัดมานะครับนะหนึ่งดอกกุหลาบหนึ่งหัวใจส้ม นะ อย่าอ่ะ จัดของขวัญมาก่อนนะครับนะมา mini heart จะสำเร็จไหม ถามว่าสำเร็จไหมมันอยู่ที่เราอะเรารักษากำลังใจดีไหมไพ่บอกว่าเราต้องอดทนอดกลั้นแล้วก็ต้องต่อสู้แต่ถามว่าสำเร็จไหมเป็นไปได้ครับมีโอกาสสำเร็จครับไพ่ราชินีนั่งบัลลังก์หนูนาจะซื้อหวยหกสามถูกไหม ไม่ถูกอ่ะคุณหนูนา ไพ่มันเป็นไพ่สี่ดาบมันไม่ถูกว่าว่าไปตามหน้าไพ่นะ